อ่างเก็บน้ำมันเค็มเนื่องจากพื้นที่มันเค็มอยู่มานานแล้วก็จะคิดแก้ไขให้ชาวบ้านเนี่ยอยู่ดีกินดีทำยังไงก็เอาปลานวลจันทร์ซึ่งปลานวลจันทร์นี่ท่านก็รู้ว่าเป็นปลาที่อยู่น้ำกร่อยพอปล่อยปลาเสร็จแล้วก็น้ำนี่มันก็ยังไม่จืดเพราะว่าน้ำฝนบางปีก็มากบางปีก็น้อย
หลังจากที่สร้างอ่างเก็บน้ำเขาเต่า ปัญหาและอุปสรรคเรื่องน้ำนั้นก็ยังไม่หมดไป เพราะพื้นดินบริเวณอ่างเก็บน้ำเป็นดินเค็ม น้ำที่อยู่ในอ่างจึงเค็มตามไปด้วย พระองค์จึงทรงมอบหมายให้กรมชลประทานแก้ปัญหาโดยเร่งด่วน โดยการปล่อยน้ำจืดจากเขื่อนปราณบุรีมาผลักดันน้ำเค็มให้เป็นน้ำกร่อย แต่ก็ยังไม่สามารถนำมาอุปโภคบริโภคได้อย่างเต็มที่ จวบจนปี 2522 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำบริเวณหาดทรายใหญ่ ใกล้กับอ่างเก็บน้ำเขาเต่า และโปรดให้ต่อท่อน้ำดิบจากหาดทรายใหญ่ลงมาให้ราษฎรในหมู่บ้านและวัดเขาเต่าได้ใช้ ส่วนน้ำในอ่างเก็บน้ำเขาเต่านั้นก็เป็นแหล่งน้ำสำรองในการผลิตน้ำประปาต่อไป
คนไทยทุกคนก็รักพระองค์ท่านอยู่แล้วแต่ว่าคนเขาเต่านี่ยิ่งรักมากเนี่ยตั้งพระองค์ประทะเข้ามาเนี่ยผู้คนเต็มไปหมดเป็นแหล่งท่องเที่ยวนี่ ทำให้เขาเต่าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมากครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรายการเพื่อสังคมสันติสุขกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งทางสถานีโทรทัศน์ TNN 2 ในช่วงของวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่ง รายการเพื่อสังคมสันติสุขเราจัดขึ้นมาเพื่อที่จะได้จรรโลมสังคมว่าสังคมเราต้องอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขในวันนี้ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณเผ่าพงษ์เต็มสำริดผู้ช่วยผู้ว่าการชุมชนสัมพันธ์และสิ่งแวดล้อมโครงการของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยรายการเพื่อสังคมสันติสุขขอต้อนรับคุณเผ่าพงษ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมีโครงการเยอะแยะที่ได้ทำโดยเฉพาะที่ต่างจังหวัด วันนี้เราอยากจะมาพูดคุยอยากจะมาโฟกัสไปที่โรงไฟฟ้าสีเขียว ที่เรียกว่าโรงไฟฟ้าสีเขียวที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาครับ มีอะไรที่อยากจะมาพูดคุยกับพวกเราให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ติดตาม เพราะว่าเราได้ยินชื่อโรงไฟฟ้าจะนะ ภาพหนึ่งก็คือการที่ประชาชนรอบข้างๆโรงไฟฟ้าได้ออกมาต่อต้าน ณ เวลานี้สงบเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะมาถึงวันนี้มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณวสันต์ครับ
ครับผม
ก็ จริงๆแล้ว ปัจจุบันนี้การก่อสร้างโรงไฟฟ้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากลำบากมาก
ครับ ครับผม
ถ้าพวกเราจำกันได้ว่าเมื่อปี 4647 ที่บริเวณทางอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเนี่ย
ฮะ
ก็จะมีการต่อต้านเรื่องแนวท่อแก๊ส
ครับผม
ระหว่างไทยกับมาเลเซีย
ครับ
ซึ่งไปขุดพบท่อแก๊สแล้วก็จะมีแก๊สนำเข้า ทีนี้หน้าที่ของการไฟฟ้าเองนั้นก็ต้อง พัฒนาไฟฟ้าหน้าที่ก็คือผลิต
ฮะ
แล้วก็จ่ายกระแสไฟฟ้า
ครับผม
เพื่อให้ได้ นำมาใช้อย่างพอเพียง แล้วก็มีความมั่นคง แล้วก็ราคาที่เหมาะสม
ฮะ
นะฮะและที่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องกระทบสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด
ครับผม
นะฮะ แต่เนื่องจากการพัฒนาลักษณะดังกล่าวก็ย่อมคงจะมีผลกระทบบ้าง
ฮะ
นะจึงเป็นที่มาว่ามีการประท้วงเรื่อง เกรงว่าจะมีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม
มลพิษ
เรื่องมลภาวะอะไรต่างๆนะฮะ
อะไรจะ ครับผม
สิ่งนี้เองเราก็ ใช้วิธีการหลักปรัชญา
อืม
ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการที่จะ เข้าไปสร้างความเข้าใจ เข้าถึงแล้วก็พัฒนา
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นพอโรงไฟฟ้าเสร็จเราก็ค่อยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ฮะ
นะในการไป พัฒนาเพิ่มขึ้นนะฮะ โดยเฉพาะที่จะนะที่เรามีโอกาสได้สร้างก็คือเราก็ใช้หลักข้อแรกเรื่องการ เข้าใจนะก็คือพยายามไปสร้างความเข้าอกเข้าใจกับ ทางด้านประชาชนกลุ่มที่ได้รับผลกระทบ
ครับผม
รอบๆโรงไฟฟ้าทั้ง5ตำบลไม่ว่าจะเป็นตำบลทางด้านป่าชิงตำบลจะโหนงตำบลทางด้าน คลองเปีย ตลิ่งชัน นาทับอะไรเงี้ยนะเราก็ไปสร้างความเข้าใจ
ครับ นี่คือในรัศมีของโรงไฟฟ้า 5 กิโลเมตรใช่ไหมครับ
ครับ ในรัศมี5กิโลเมตรครับ พอเราสร้างความเข้าใจได้แล้ว เราก็เริ่มเข้าถึง ก็คือไปดูว่าเขามีจารีตประเพณี
อืม
วัฒนธรรมอะไรเพราะว่าที่อำเภอจะนะเนี่ย 80% ก็น่าจะ เป็นทางด้าน
พี่น้องมุสลิม
พี่น้องไทยมุสลิม
ครับผม
แล้วก็ไทยพุทธก็จะน้อยลงนะเราก็ไป เริ่มไปร่วมเข้าพิธีทางศาสนาไปดูจารีตวัฒนธรรมประเพณีเขาอะไรต่างๆนะฮะ แล้วก็พอเราได้ทั้งสองลักษณะ
อืม
มุมมองนี้แล้ว เราก็ไปพบทาง ที่สำคัญที่สุดก็คือไปพบทางด้านเจ้าเมือง
อืม
นะทางท่านผู้ว่าสงขลานะสมัยนั้นก็น่าจะเป็นท่านสมพร
ครับ
ใช้บางอย่างนะฮะ
ใช่บางอย่างครับ
ซึ่งเป็นผู้ว่าที่ ให้การสนับสนุนได้ข้อเสนอแนะดีมากอีกท่านหนึ่งที่อยากจะกล่าวถึงคือ ท่านอาซิสนะฮะซึ่งสมัยนั้นท่านเป็น ประธานมุสลิมของจังหวัดสงขลาแต่ณปัจจุบันท่านคงจะเป็นตำแหน่งท่านจุฬาราชมนตรี
จังหวัด
นะ
ครับผม
ท่านก็ให้ข้อแนะนำว่า วิธีการที่จะต้องไปดูแลมัสยิดนี้ทำยังไง
อืม
แล้วก็มี ประเพณีหรือจารีตวัฒนธรรมอะไรบ้างท่านก็ให้ข้อแนะนำ
ครับผม
นะฮะเราก็ไปปรับใช้จนกระทั่งสามารถ สร้างโรงไฟฟ้า
ฮะ
จะนะได้
การอยู่ร่วมกันระหว่างโดยเฉพาะที่เป็นชาวไทยมุสลิมนี่เราอาศัยอะไรลงเข้าไปคลุกคลีกับทางประชาชนพี่น้องมุสลิมครับ
ครับหลักหนึ่งที่เราอยู่ร่วมกันแล้วก็ ดูแลร่วมกับทางพี่น้องมุสลิมที่อยู่รอบๆโรงไฟฟ้าคือหลังจากที่เราได้ก่อสร้างแล้ว
ฮะ
เราก็มีการส่งเสริม
อืม
พัฒนาอาชีพนะโดยใช้หลักของเศรษฐกิจปรัชญาพอเพียง
ครับ
ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็คือ เรื่องการส่งเสริมอาชีพต่างๆ
อืม
เช่นว่าพี่น้องมุสลิมเขา จะเลี้ยงไก่พันไข่
ครับ
เราก็ไป หาพันธุ์ ชั้นดีมาเลย
อืม
แล้วก็มีทางด้านนักเกษตรและนักปศุสัตว์มาสอนนะฮะอีกอันหนึ่งที่เห็นชัดเจนก็คือการเลี้ยงธนาคารปู
ครับ
นะธนาคารปูแล้วก็ไปส่งเสริมบริเวณแถวๆทางด้านของนาทับ
พี่น้องชาวประมง
พี่น้องชาวประมงนะฮะอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือ
ครับ
เรื่องของการปลูกป่าชายเลนนะฮะ
อืม
เนื่องจากคลองนาทับเนี่ยยาวถึง 28 กิโลเมตรที่จะลงทะเลทางอ่าวสงขลา เราก็เลยมีการส่งเสริมปลูกป่าชายเลน เป็นปริมาณทุกๆจุดในรัศมี 28 กิโลเมตรนี้ปลูกไปประมาณ ทั้งหมดเกือบ1,000 ไร่
ครับผม
วิธีการก็คือเราไป ให้ทางด้านพี่น้องชุมชนเนี่ย รับผิดชอบคนละ10 ไร่
อ๋อ
แล้วก็ปลูกปีที่1สมมติไร่ละ 3,000 เรารักษาอีก4
ครับ
ปี
อืม
ปีละอีก1,000ที่เราให้ค่าใช้จ่ายนี้
พูดง่ายๆก็คือให้ประชาชนที่รอบโรงไฟฟ้ามีส่วนร่วมกับการพัฒนานั้นใช่ไหม
มีส่วนร่วมครับ ที่เป็นหัวใจ
ครับ
ก็คือการมีส่วนร่วม
และพี่น้องที่เป็นชาวไทยพุทธล่ะครับมันก็มีวัดมีมัสยิดอันนี้เราแยกกันหรือว่ากลมกลืนกันไปฮะ
นะ ก็เราก็ไปส่งเสริมฮะพี่น้องชาวไทยก็ส่วนใหญ่ก็ที่นิยมกันมากก็คือเนื่องจากที่คลองนาทับอย่างที่เรียนให้ทราบ
ครับ
ก็จะมีพวก เนื่องจากว่าเป็นคลองนี่ยาวมากก็จะมีพวก กุ้งฝอยอะไรพวกนี้
อืมอืมอืม
ก็ไปส่งเสริมวิธีผลิตกะปิ ที่จะดังมากคือกะปินาทับ
อ๋อ ครับ
นะฮะอีกอันหนึ่งที่พี่น้องชาวไทยนิยมมากคือ ส่งเสริมทำพวกดอกไม้จันทร์
อืม
นะฮะซึ่งพื้นที่พวกนี้ก็คือลักษณะก็คือ เป็นการให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมว่า เขาอยากจะพัฒนาอาชีพประเภทไหนถ้าเป็นสุภาพสตรีก็มาทางทำกะปิทำ
ครับผม
ดอกไม้จันทร์ถ้าเป็นสุภาพบุรุษก็อาจจะไปเลี้ยง พันไก่อะไรเงี้ยนะหรือไปปลูกป่าอะไรเงี้ยนะฮะปลูกป่าชายเลนนะแต่จุดที่อีกจุดหนึ่งที่พัฒนาได้ดีมากก็คือรอบๆโรงไฟฟ้าที่เป็น ที่เดิมทีเป็นป่าแบบเป็นพื้นที่ ว่างเปล่าทิ้งไว้เพราะว่าเป็นลักษณะดินเปรี้ยว
ฮะฮะ ครับผม
เราก็ไป
ทำอะไรไม่ได้
ร่วมมือกับ ทางพัฒนาอำเภอ ในการที่จะพัฒนาดินอันนี้จากดินเปรี้ยวเนี่ยเราใส่ด่างเข้าไป
อืม
ให้มันเป็นกลางแล้วเราก็ไปปลูกต้นกฐินเทพา
โอเค
นะฮะไปส่งเสริมทีละ200ไร่400ไร่800ไร่1,000ไร่จนปัจจุบันเนี่ย1,000 กว่าไร่ ทุกครอบครัว มีทางด้านอาชีพ
อืม
แล้วก็ตัดไม้พวกเนี้ยมาขายเป็นรายได้5 ปีตัดครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยนะซึ่งเป็นเรื่องแปลกว่าตอนนี้จากที่ เป็นพื้นที่แห้งแล้ง ที่เป็นดินที่ทิ้งเปล่าไม่มีคนมาสนใจปัจจุบันเป็นป่าที่สมบูรณ์มากนะฮะ
ครับผม จากปี 4647 ที่โดนประท้วงและครม.อนุมัติให้สร้างปี 48 และเดินเครื่องจริงๆปี
ครับ
51 ณ เวลานี้ปี 57 แล้วกระบวนการพัฒนาของประชาชนในพื้นที่เขาได้รับอะไรจากการไฟฟ้าครับ
ครับก็ จุดแรกก็คือว่าตามกฎหมายพอโรงไฟฟ้าเดินหน้าปี 2551 เดือนกรกฎาคมปุ๊บเนี่ย
ครับผม
เราก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายในส่วนที่1 สตางค์ต่อ1หน่วย
ครับผม
นั้นปีหนึ่งผลิตได้ประมาณ 5,000 กว่าล้านหน่วย
อืม
ก็จะต้องมีเงินส่งเข้ากองทุนประมาณ50 กว่าล้าน
50 กว่าล้านเอามาทำอะไรครับเงินจำนวนนี้
ก็มาพัฒนาชุมชนรอบๆโรงไฟฟ้า
อืม
ในรัศมี5 กิโลเมตร
ครับผม
นะฮะก็คือเรื่องของส่งเสริมอาชีพอย่างที่เรียนให้
ที่ว่าไปแล้ว
อาจารย์ประสานฟังว่าเรื่องเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงแพะ
ครับ
เรื่องทำธนาคารปูนะฮะเรื่องพัฒนาอาชีพเรื่องของการทำกะปินะเรื่องของการปลูกป่านะฮะ ก็คือ พวกเราสิ่งเหล่านี้ นะฮะก็คือสิ่งที่ใช้เงิน50 กว่าล้านเนี่ย
ครับผม
ในการพัฒนานอกเหนือจาก50 กว่าล้านที่เป็นกองทุนแล้วเนี่ยเราก็มีอีกเงินอีกส่วนหนึ่งที่เป็นเงิน CSR ของกฟผ.
ครับผม CSR
นะฮะ ในกรณีที่ทางด้านชาวบ้านทั้ง5ตำบลเนี่ยอยากจะไปศึกษาดูงานเชิงประจักษ์
ฮะฮะ
เพื่อเปรียบเทียบโรงไฟฟ้าที่จะนะกับดูแม่เมาะไปดูกระบี่อะไรเงี้ย
ครับผม
เราก็มีเงินอีกก้อนหนึ่งที่พาเขาไปศึกษาดูโรงไฟฟ้าอื่นในการเปรียบเทียบ
ครับผม
นะนั่นก็จะเป็นลักษณะของการ อยู่ร่วมกันแบบมีส่วนร่วม
ครับผม
ร่วมปรึกษาร่วมวางแผน ในการแล้วก็ร่วมทางด้านกำหนดในงานหรือกิจการอาชีพ
อืม
ที่เขาต้องการ นะ
มีไหมฮะที่จะสร้างคนในชุมชนให้ได้เรียนรู้เพื่อที่จะกลับมาทำงานในโรงไฟฟ้าการไฟฟ้ามีโครงการประเภทนี้ไหมฮะด้านการศึกษาครับ
ก็มีฮะด้านการศึกษาก็มีก็ ในกรณีที่ ในตำบลใดก็ตาม ที่มี นักศึกษาหรือนักเรียนที่เรียนเก่งนะฮะเขาก็มาติดต่อขอรับทุน
ครับผม อืม
อันนี้เราก็มีการ
พูดง่ายๆมีทุนการศึกษาสำหรับ
ส่งเสริมให้ มีทุนการศึกษา
คนในชุมชนนั้นอย่างน้อยที่สุดก็เป็นการดูแลจิตใจดูแลชุมชนให้เพื่อเขาจะได้กลับมาทำงานในพื้นที่ของตัวเองได้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ เพราะปกตินี่ไฟฟ้าเราจะมี
นี่
โรงเรียนสีเขียวอยู่แล้วฮะ
อืมอืมอืม
ซึ่งเราสนับสนุนโรงเรียนสีเขียวก็จะมีอุปกรณ์ไฟฟ้าพวกประหยัดพลังงาน
ครับผม
โครงการ DSM อะไรต่างๆเนี่ยฮะสิ่งเหล่านี้ซึ่งเป็นโครงการหลัก ที่สนับสนุนทางชุมชนรอบๆโรงไฟฟ้าอยู่
ทำไมถึงบอกว่าเป็นโรงไฟฟ้าสีเขียวครับที่จะนะ
จุดที่สามารถพูดได้ว่าเป็นโรงไฟฟ้าสีเขียวเพราะว่าตัวเดิมทีเนี่ยอย่างที่เรียนให้ทราบว่ารอบๆโรงไฟฟ้าเนี่ยเป็นพื้นที่ แห้งแล้ง
ครับผม
ว่างเปล่าแล้วก็เป็นดินเปรี้ยว
ดินเค็มดินเปรี้ยวทำอะไรไม่ได้
ก็ไม่มีการทำอะไรทิ้งรกร้างแล้วเราก็ไปส่งเสริมจนกระทั่งว่าชาวบ้านเนี่ยเห็นว่าอ๋อการไฟฟ้าสามารถพัฒนาดินเหล่านี้ ลดค่าความเป็นกรด แล้วก็เพิ่มด่างขึ้นไปจนกระทั่งมีค่าความเป็นกลางแล้วเนี่ย
ครับผม
ปลูกกระถินเทพาแล้วก็ทำให้เขามีอาชีพในการทำหากินนะในขณะเดียวกันก็เป็นแนว line buffer ว่าเป็นแนวป้องกันรอบๆโรงไฟฟ้าที่ประมาณ1,000 ไร่เนี่ย
อืม
สามารถที่จะเป็นแนวพื้นที่สีเขียวโอบรอบไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตอนนี้เราบินจากเฮลิคอปเตอร์มองลงไปจะเห็นว่าโรงไฟฟ้ารอบๆโรงไฟฟ้า
ครับผม
เป็นป่ากระถินเทพาหมดเลยแล้วก็มีอ่างเก็บน้ำที่อยู่ในโรงไฟฟ้า3อ่างที่แบบเป็นอ่างสวยงามมากเป็นพักน้ำ1 พักน้ำ2พักน้ำ3ในขณะเดียวกันเราก็จะมีสนามกีฬาเป็นสนามฟุตบอลจัดเป็น
พื้นที่สีเขียว อืม
area สีเขียวให้ชุมชนรอบๆมาแข่งขันฟุตบอลอะไรต่างๆทุกๆเย็น
ครับผม
นะฮะ
นี่ก็คือโรงไฟฟ้าจะนะโรงไฟฟ้าที่บอกว่าเป็นโรงไฟฟ้าสีเขียวการอยู่ร่วมกันระหว่างชุมชนกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาจะเป็นยังไงโรงไฟฟ้าสีเขียวเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาชมในตอนต่อไปครับท่านผู้ชมครับ
จากการที่เรานำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดการมีส่วนร่วม
อืม
ของชุมชนกับทางโรงไฟฟ้า ในสิ่งที่เขาต้องการอะไรแล้วเราพัฒนาไปทางนู้นก็ทำให้เขามีอาชีพ นะซึ่งแบบก็อยู่แบบยั่งยืนได้
ครับ
ตั้งแต่ยุคก่อน คนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มักโดดเด่นจนเป็นที่ต้องการ ก็เหมือนนักศึกษาที่นี่ ทุกหลักสูตรเน้นความคิดสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ มหาวิทยาลัยสร้างสรรค์